กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ซึ่งรู้สึกว่าผมรู้สึกติดเกมนี้มากเลย ก็ ก็ ไม่ได้กลับมาเล่นนานๆ หกปีที่แล้ว โอ้ยเล่นจนผ่าน ไปเลย คืนนี้คืนที่ห้า โอ้โห เสียงเสียงเสียง เสียงแม่งมาบ่อย โอ้ เสียง เสียงหัวเราะ ไปไปไป เป็นเร็ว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  เสียงเสียงเสียง เสียง รู้สึกหวาดระแวง ตรงนี้ปะวะ อุ้ย ไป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  มันจะย้ายไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ไม่รู้กัน อุ้ย ไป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  รู้สึกเร่งรีบ อุ้ย ตู้ปะวะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเรา ไม่ มันไม่ได้อยู่ในตู้หันเตียง อุ้ย มันสูบฉีดหัวใจ เรื่อเรือลม พี่หมีตัวใหญ่ กินหญ้าอยู่กลางทาง มา จับตาจับหูจับตูจับตา ไปไปไป เสียงเสียงเสียง จับเสียง ไปตรงนี้นี่ ไม่รู้สึกก็ไม่ค่อยน่ากลัวเมื่อกี้สะดุ้ง เสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆ โอ้แม่งเอ้ย จับฝีเท้าจับเสี้ยวฝีเท้ามันเนี่ย อุ้ย ไปไปย้ายไปฝั่งนู้น โฮโฮโฮเงี้ย ไป อุ้ย แม่งเอ้ยมันยังอยู่ที่เดิม โอ้ยไม่น่ามาเปิดประตูให้กับมัน ยินดีต้อนรับสู่บ้านเด็กน้อยผู้อยากกลัว โอ้โห น่าสงสาร ตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ปรับจากเสียงมันด้วย รู้สึกว่าเกมนี้รู้สึกว่ามันจะพัฒนาไปมากขึ้นจากที่มีปุ่มลูกศรสี่เหลี่ยมด้านล่างอะไรพวกนี้ ถอยหลังถอยหลังนั่นนะ ไป จับฝีเท้ามันก็พอเปิดไฟฉายมันก็แล้วกัน ก็เปิดตอนเวลา กระพริบอันนี้ต้องกระพริบเลยนะ วิถีผมต้องกระพริบ โอ้ไม่ไปไหน หายไปไหนมาเนี่ยไม่เห็นเลย โอ้ยเป็นเอ้ย โอ้ งั้นวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นอะไร Extra Start for Nightmare Mod แล้วก็ Challenge อะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย Freddy Foxy อันนี้อะไรเนี่ย and Nightmare เนี่ย ลองคืออะไร ลองเล่นก่อน อะไรคือ Nightmare ฝันร้ายเปล่า ฝันร้ายเขาฝันร้าย อุ้ยจับเสียงไม่ได้เลย ว่าเสียงพี่หมีปะวะ ฝั่งนี้ปะวะ โอ้แม่งไปไว้ไอหมอนี่ไปไว้ อยู่ที่ตู้ปะวะ โอ้ ว่าแล้ว ไอห่าหัว ไอหัวห่า ดูสิ โอ้ไม่เหมือนแฟตแบร์เลย แฟตแบร์มันก็วิ่งมา ก็ต้องจับเสียง เล่น เมดเฟดดี้ <laughs> อันนี้เล่นแบบ challenge เขามันมีบอกว่า challenge เสียงเสียงเสียง โอ้ย หาเอ้ย บอนนี่ โอเคครับผมก็ขอแค่นี้กันแหละครับ ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย